อ๋อที่นี่ลมเย็นครับแล้วก็ บรรยากาศดี
เพราะว่าบรรยากาศดีอะค่ะ แล้วก็วิวสวยอะค่ะ
อันเนี้ยมาครั้งแรกก็คือประทับใจเลย เป็นมุมถ่ายรูปสวย แล้วก็เห็นวิวบรรยากาศอะไรเนี่ย เห็นเต็มทุกที่ก็เลยชอบค่ะ
สะพานพระพุทธยอดฟ้าหรือที่รู้จักกันในชื่อสะพานพุทธ สะพานเหล็กสีเขียวแห่งเดียวในกรุงเทพกำลังจะมีการเตรียมบูรณะซ่อมแซมครั้งใหญ่หลังใช้งานมาเกือบหนึ่งร้อยปีจนกลายเป็นแลนด์มาร์คสำคัญเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมดึงดูดนักท่องเที่ยวให้ไปถ่ายรูปเช็คอินจำนวนมาก การบูรณะสะพานพุทธครั้งนี้จะมีการปรับโฉมใหม่ทั้งหมดตั้งแต่ฐานรากตอม่อเสาและยกความสูงให้เท่ากับสะพานพระปกเกล้ารวมทั้งอาจให้สะพานกลับมาเปิดปิดได้แต่ยังคงอัตลักษณ์ของสะพานเหล็กสีเขียวรวมถึงเพิ่มงานด้านสถาปัตยกรรมให้ตัวสะพานและพระบรมราชานุสาวรีย์พระประถมบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชบริเวณเชิงสะพานที่ถนนตรีเพชรให้ดูสวยงามมากยิ่งขึ้นด้วยงบประมาณกว่าสามร้อยล้านบาทซึ่งอาจต้องปิดซ่อมยาวนับปี
ถ้ามันจำเป็นที่จะต้องทำอ่ะเราก็เข้าใจได้ก็ยินยอมที่จะเข้าใจได้แต่ว่า ไอ้เรื่องคนถ่ายรูปผมว่าเขาไม่มีปัญหาปัญหาคือรถอะดิ ตอนเนี้ยฝั่งนู้นก็มีแค่สะพานเดียวอ่ะมันไม่พอแน่ๆ
อยากให้มีการแยกแบบว่าถนนคนเดินกับพวกจักรยานนะคะ เป็นแบบแบ่งเลนนะคะ ใช่ ใช่ค่ะ
ไฟก็ได้นะคะตอนกลางคืนน่าจะสวย มันจะได้อีก feel เนาะ
ย้อนไปในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า สะพานพระพุทธยอดฟ้าได้ถูกเปิดใช้งานก่อนจะถูกระเบิดทำลายระหว่างสงครามโลกครั้งที่สอง เพราะสะพานพุทธแห่งนี้เป็นหนึ่งในจุดยุทธศาสตร์สำคัญที่กองทัพสัมพันธมิตรจ้องทำลายเพื่อตัดเส้นทางลำเลียงของกองทัพญี่ปุ่น จากนั้นได้มีการซ่อมแซมบูรณะครั้งใหญ่และกลับมาใช้ได้ตามปกติในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง สะพานพระพุทธยอดฟ้าหรือสะพานพุทธหรือชื่ออย่างเป็นทางการคือสะพานประถมบรมราชานุสรณ์เป็นสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาที่เก่าแก่ที่สุดมีอายุยาวนานถึง เก้าสิบสาม ปีถูกสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่เจ็ดเริ่มก่อสร้างเมื่อวันที่ สาม ธันวาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง และเปิดใช้งาน หก เมษายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เพื่อฉลองการสถาปนากรุงเทพมหานครครบรอบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีและเป็นอนุสรณ์ถึงความรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของรัชกาลที่หนึ่งผู้ทรงสถาปนากรุงเทพโครงสร้างของสะพานพุทธถือได้ว่าเป็นความก้าวหน้าสุดๆในยุคนั้นตัวสะพานเป็นสะพานเหล็กยาว สอง ร้อยยี่สิบเก้า เมตร เจ็ดสิบหก เซนติเมตร กว้าง สิบหก เมตร หกสิบแปด เซนติเมตร ท้องสะพานสูงเหนือน้ำ เจ็ด เมตร ห้าสิบ เซนติเมตร ลักษณะเด่นของสะพานพุทธคือการออกแบบที่แปลกตา เป็นสะพานเหล็กสีเขียวแห่งเดียวในกรุงเทพ เพราะเป็นสีประจำวันพระราชสมภพของรัชกาลที่หนึ่งและรัชกาลที่เจ็ด โครงสร้างสะพานมีรูปทรงเป็นรูปลูกศร โดยหัวลูกศรพุ่งไปทางฝั่งธนบุรี และปีกสองข้างท้ายศรอยู่ทางฝั่งพระนคร ซึ่งออกแบบตามพระราชลัญจกรประจำรัชกาลที่เจ็ด จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด สะพานพุทธถูกปิดซ่อมแซมครั้งใหญ่อีกครั้งเป็นครั้งที่สอง ทำให้วิถีชีวิตของผู้คนฝั่งธนบุรีและฝั่งพระนครเปลี่ยนไปชั่วขณะ จากที่เคยนั่งรถโดยสารข้ามสะพานพุทธต้องหันมาใช้บริการเรือข้ามฟาก หรืออาศัยเดินข้ามสะพานแห่งนี้แทน และการปิดปรับปรุงสะพานพุทธคราวนั้น ทำให้รัฐบาลจอมพลถนอมกิติขจร ได้พิจารณาขยายสะพานตามความเห็นของประชาชนไปในคราวเดียวกัน สะพานพุทธที่เคยเป็นสะพานอกแตก เพราะเมื่อแรกเริ่มสร้าง ช่วงตอนกลางของสะพานสามารถยกขึ้นเปิดปิดได้ด้วยแรงไฟฟ้า เปิดช่องกว้างได้ หกสิบ เมตร ให้เรือรบ เรือสินค้าขนาดใหญ่ผ่านได้ ก่อนจะมีการบูรณะสะพานครั้งใหญ่ครั้งที่สาม เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า และได้ถูกยุติการยกเลิกเปิดปิดสะพานอย่างถาวร หลังอู่ซ่อมเรือรบและท่าเทียบเรือสินค้าขนาดใหญ่ถูกย้ายออกไป หลังสะพานพุทธเปิดใช้ตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นอกจากจะเป็นสะพานที่ช่วยเชื่อมต่อการคมนาคม ระหว่างคนฝั่งพระนครและฝั่งธนบุรีเข้าด้วยกันแล้ว ยังสร้างความเจริญให้เกิดขึ้นทั้งสองฝั่งเชิงสะพาน โดยเฉพาะฝั่งพระนครเกิดย่านการค้าสำคัญอย่างปากคลองตลาดและพาหุรัตน์ จนมาถึงปัจจุบันที่ก็ยังเป็นจุดถ่ายรูปยอดฮิตยามเย็น ดึงดูดวัยรุ่นทั่วทั้งกรุงเทพมาท่องเที่ยว ทำให้สะพานพุทธในปัจจุบันคลาคล่ำไปด้วยคนรุ่นใหม่ ด้วยความโดดเด่นของสะพานที่ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานเท่าใด แต่เอกลักษณ์และบรรยากาศของที่แห่งนี้ยังคงไม่หายไป การบูรณะใหญ่ครั้งนี้จะเกิดขึ้นในช่วงกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถือเป็นการบูรณะครั้งสำคัญอีกครั้ง และคาดว่าจะพบกับสะพานพุทธโฉมใหม่ได้หลังปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ